ช็อก พระเอกดัง ขาเตียงหัก หลังเพิ่งเปิดตัวลูกเมียเมื่อไม่นานมานี้ หากยังจำกันได้พระเอกซีรีส์วายอย่างเชค ชณันรุจน์ ศิระศศิทัศน์ ไม่ได้ปิดบังว่าตัวเองมีภรรยาแล้วอย่างภาพวาด ชนันภัทร ศิระศศิทัศน์ และลูกชายน้องจานัว ที่ตอนนี้วัยกำลังน่ารัก และก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อบอุ่น ล่าสุดนั้นแฟนคลับก็พากันช็อก เมื่อทั้งคู่ออกมาประกาศลดสถานะเหลือเพียงเพื่อนและพ่อแม่ที่ดีของลูกเท่านั้น มีข้อความว่า ก่อนอื่นพว.ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบพว.เชคและจานัว และคอยเป็นห่วงพว.และครอบครัวเราเสมอ แต่ตอนนี้พว.กับเชคลดความสัมพันธ์ลงเหลือเพียงแค่เพื่อนสักพักหนึ่งแล้ว เป็นเพื่อนที่ห่วงใยกัน และทำหน้าที่พ่อแม่ของจานัวเท่านั้น หลังจากนี้เราก็ยังทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีให้จานัวต่อไป และจะทำให้ดีที่สุด อนาคตก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร อยากให้เป็นเรื่องของอนาคต แต่ตอนนี้อยากใช้เวลาเพื่อทบทวนสิ่งต่างๆ ก่อนจะแยกย้ายกันไปใช้ชีวิต เพื่อลองเดินในเส้นทางใหม่กับประสบการณ์ใหม่ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่เป็นกำลังใจให้พว.และเช็ค และเอ็นดูจานัวมาตลอดนะคะ ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งคู่